สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ก็วันนี้เรามาหน้าสดนะคะ เนื่องจากที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคนเราเพิ่งไปดูวัวแล้วก็ทำงานบ้านทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนก็วันนี้เบาๆค่ะ แต่งหน้ารับทรัพย์ค่ะ เนื่องจากวันนี้วันที่สิบหกทุกคนได้เลขอะไรบ้างคอมเมนต์กันมานะคะ เรามาดูกันว่าเราจะกินมาม่าหรือกินชาบูกันเนาะ โอเคค่ะ ไป ก็ลงสกินแคร์ก่อนนะคะทุกคน สเต็ปการแต่งหน้านั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นันก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่านันเป็นคนหน้าแห้ง หน้าแห้งมากเลยอะค่ะ ทุกคนดู ขาดเพิ่งอาบน้ำเสร็จไม่มีการมันไม่มีอะไรเลยสักนิดนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ทาไป ทาคอด้วยนะคะทุกคน ทาแต่หน้าไม่ทาคอไม่ได้นะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอปิดหน้าต่างก่อนนะคะทุกคน ก็เราก็จะใช้ตามด้วยกันแดด กันแดดอันนี้นะคะ ซี เอ นะคะทุกคน ดีมาก ต้องเขย่าก่อนนะคะตัวนี้ หน้าศพไหมอ่ะ ใครได้เลขอะไรบ้าง มีใครได้เลขอะไรบ้างไหมคะ มีเลขเด็ดก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยเด้อ เสร็จแล้วนะคะ กันแดดเนาะ ก็จะทาแบบมือแบบ มือปลาปลาของเราไปนะคะ เราไม่เน้นการแต่งหน้าอะไรมากเนาะทุกคน แล้วก็จะทาด้วย cushion โซพราวนะคะทุกคน นั่นก็ใช้ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าบวก ห้าสิบบวกบวกนะคะ ก็นั่นก็จะแต้มไปเนาะ แต้มไปนะคะ ทาคอเหมือนเดิมค่ะทุกคน ปกติคอต้องแบบต้องปังกว่าหน้า หน้าปังคอแบบไม่ได้ไปไม่รอดนะคะทุกคนไม่กล้าออกจากบ้านเลยทีเดียว ก็จะแทบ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 ไปเนาะ เริ่มขาวยัง ก็มันต้องเอียงมาฝั่งนี้อ่ะเพราะว่ากระจกนั้นน่ะมันอยู่ฝั่งนี้ทุกคนเนาะนั้นก็แบบมองในโทรศัพท์นั้นก็มองไม่ออกนะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าแสงเข้าอะไรเข้าด้วยเนาะ มันก็เลยต้องมองกระจกเอียงๆหน่อยนะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว ลงรองพื้นเสร็จแล้ว อันนี้เริ่มเริ่มเป็นคนแล้วนะคะทุกคนดู เริ่มเป็นคนแล้ว <laughs> ก็ต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วกันนะคะปกตินันนะเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะอันนี้นันเพิ่งกันมานะคะ ก็เนี่ยคิ้วจริงๆของนันนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอะ รู้จักแต่งตัวใช่ไหมทุกคนเราก็ เริ่มแบบเริ่มรู้จะเขียนคิ้วอะไรประมาณนี้นะคะนันก็เลยหยุดที่จะหยุดจากการเขียนคิ้วไม่ได้เลยนะคะทุกคน ก็ไปค่ะนันจะเขียนแบบฝุ่นนะคะ นันก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเนาะมันจะดูธรรมชาติดีนะคะถ้าแบบดินสอมันจะดูแบบมันจะดูทึบกว่าทุกคนเดี๋ยวนันขอเอียงมาดูกระจกหน่อยนะคะเพราะว่าคิ้วนี้ต้องแม่นนิดหน่อยค่ะเพราะว่า คิ้วเป็นมงกุฎของหน้านะคะทุกคน ก็ปัดปัดไปอ่อนๆนะคะนั้นไม่ต้อง แบบไม่ต้องจุ่มมากอะทุกคน มันเป็นแบบฝุ่นใช่ไหม เนี่ย ก็ เขียนแค่ครั้งละรอบพอค่ะ ก็ปกตินั้นก็จะเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่เขียนอะไรมากเนาะทุกคน ด้วยความที่ว่าวันนี้เราจะไป ลุ้นรางวัล กันนะคะว่าเราจะกินมาม่าหรือกินชาบูเนาะ โอเค พอ พอนะคะแล้วก็ ปัดแก้มกันค่ะ นั่นจะปัดแก้มของ L'Oreal นะคะตัวนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ นั่นซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทเดี๋ยวจะเปิดเฉดสีให้ดู นี่มันจะเป็นเฉดสีสีชมพูสีส้มๆแล้วก็สีนูดออกสีน้ำตาลหน่อยนะคะก็คือสองสีนี้ก็คือไว้ฉีดหน้านะคะสองสีนี้เราก็ปัดแก้มได้ นี่แปรงปัดแก้มของนั้นนะคะก็นุ่มมาก ก็ปัดไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะปัดไป ปัดก่อนจะอ่อนเองนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราขอดูกระจกหน่อยนะทุกคนมันมองไม่เห็นอะว่า โอเคค่ะพอ ก็นางก็จะทาปากด้วย วัสลีนก่อนนะคะแล้วค่อยทาลิปนะทุกคน แล้วก็จะทาไปเลย เพื่อความชุ่มชื่นของปาก ก็ ที่แรกอะเมื่อวานนั้นว่านันจะลงคลิปสาวนุ่นล้างรถให้ดูนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า แล้วก็ฉีดน้ำหอมนะคะฉีดน้ำหอมไปก่อนเนาะ น้ำหอมตัวนี้นันซื้ออยู่ในเซเว่นนะคะหอมมาก ด้วยความที่ว่า เจไอติมอะไม่อยู่ใช่ไหมนันก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปสาวนุ่น ล้างรถให้ดูนะคะ ก็ลิปก็จะเป็นลิปของ Oreo เหมือนเดิมนะคะเบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคน เบอร์ศูนย์ห้าเนาะ ก็ซื้อมาในราคาสามร้อยกว่าบาทนะคะ แท่งนี้เนาะเราก็จะทา ขออนุญาตดูกระจกนะคะ โอเคได้แล้วเป็นคนยัง เป็นคนแล้วใช่ไหม ทาแป้งหน่อยนะคะ แป้งนั้นก็จะใช้แป้งของสีจันนะคะไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าสีจันหรือเปล่า แป้งอะไรไม่รู้อ่ะนั่นซื้ออยู่ในวัตสันนะคะตลับนี้เนาะก็จะเป็น สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นั่นก็จะซื้ออยู่ในวัตสันเนาะ แต่ตอนนั้นนันซื้ออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเป็นโปรโมชั่นปกติมันจะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็มันจะเป็นแป้งฝุ่นนี่แหละทุกคนแต่ว่ามันก็มีพับให้นะคะข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนาะมันก็เป็นแป้งฝุ่น มันก็จะทา ทาคอทาคอก่อนนะคะ ก่อนนั้นใช้อ่ะเกือบหมดแล้วอ่ะ ก็ใช้ดีนะคะใช้ได้นานด้วย เนี่ยที่หมดเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเจติมเอาไปเทเล่นนะคะทุกคน ก็ทาไป ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน มาเมาท์มอยการแต่งหน้าแต่งตัวนะคะนั่นก็ไม่มีสเต็ปการแต่งหน้าอะไรเมื่อคืนเขามากนะคะทุกคนแต่งไปก็ไม่สวยถ้าแต่งแล้วไม่สวยก็หยุดเถอะค่ะทุกคน <laughs> เปลืองตังค์นะคะแล้วก็จะหวีผมนะคะมัดผมก็ลุกสบายๆอยู่บ้านของเจ๊นันนะคะ ก็ มาดูกันว่า จะยังไงยังไงถูกหวยหรือยังไงกินมาม่าหรือกินชาบู เดี๋ยวรอสี่โมงสี่โมงเรามารู้เรามาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราทักแชทไปถามสาวนุ่นก่อนว่าสาวนุ่นซื้อเลขอะไรนะคะทุกคน <laughs> ก็เราก็วันหวยเราก็จะคุยกันแต่เรื่องหวยนะคะกับสาวนุ่นเนาะก็คือเมื่องวดที่แล้วนั้นนะฝันเห็นสาวนุ่นแต่ว่านั้นก็ซื้ออายุสาวนุ่นไปมันก็ไม่ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูคลิปเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่ามันจะออกเลขอะไรนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ดู ผมเราก็อันน้อยนิดมากเลยทุกคน ก็นางก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะวันอยู่บ้านของนางก็จะแต่งตัวสบายๆนะคะทุกคนทางนางก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ช่องแม่นั้นแม่ติ๋มด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ